ขอบพระคุณมากนะคะ ฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ คิดถึงแฟนเพลงทุกคนนะ คะ
I wake up every minute with a fever dreams.
ก็เลยขอ มอบบทเพลง
I push my mind to a limit where it needs to feed.
เพลงนี้ให้เลย
I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
เจอ
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be.
พี่เอ๋ ย
I can control anything if I can just think carefully.
นั่นจริงห รือ
I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it.
ช่า งตอนนี้
Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best.
เดือน แค่ปีก็ยัง รักของเรา
And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
เมื่อ ไร จะมา เมืองกรุงคู่บ้านเรา สถิตทั้งสาวที่อยู่บ้านนา ตกงานมาสวยรวยดำผิวกำทำงาน ลำบาก ไม่จากน้อง โอ้พี่มา เป็นผู้ เที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำก็ยัง อย่างนี้ น้อง เอาถึงเรียกให้น้อง แทนแหวนเอานั้น
'Cause I'm my own worst enemy.
ก่อน รักคุณคนนี้
Only if I let it be.
จงรีบมาข อ
I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny.
ฉันวัน ที่
Deep up in my mind I manifest it.
จะมา
Every morning I wake up obsessed and
นะจ๊ะพี่จ๋า
everything I do, I do the best.
จงมา
And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
ขอ พูดถึง รักและคิดถึงจึงได้ รอคิดถึง อยู่เลย คิดถึงกันไหมจ๊ะ อยากมาเมืองกาญอ้าวนึกว่า อันนี้เสียทรงเลยนะคะ โอ้ น่าจะเดินไปรับเลย ถึงวันที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ น้องก็ รักพี่สุดซึ้ง แล้วเมื่อคิดถึงจึงได้ มารอคอย คิดถึง อยู่เลย ขอบคุณค่ะ นี่แสดงว่าคิดถึงกันจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ยคิดถึงขอบคุณค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปเอาไปตัดใช่ไหมคะเนี่ย ถ่ายคลิปเอาไปตัดรักเขา ไม่ได้ค่ะเหมือนหนูเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วว่าเวลาพูดว่า <laughs> เวลาพูดว่ารักเขาแบบคุณพ่อคุณแม่จะยืนอย่างนี้ใช่ไหมคะพ่อแม่ยืนรักเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้เราต้องใส่ energy นะคะ รักเขา ต้องเขินด้วยต้องบิดด้วยนะคะต้องแบบ รักเขา พอแล้วเขินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะรักเขาอีกหนึ่งแฮชแท็กของ แม่แม่แก๊งนี้ แม่แดงค่ะ พี่ต้าหายป่วยแล้วเหรอคะพี่ดาวด้วย หายแล้วหายแต่หน้าพี่ดาว เหมือนไม่หายเลยค่ะ ไม่หายก็จะมาใช่ไหมคะ วันเดียวเองพี่ต้าไม่มาวันเดียวเองนะคะพักวันเดียวเองโห น่ารักมากเลยไม่สบายโดนฝนนะคะหนูขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็เวลาหนูไปงานเนี่ยนะคะจะมีลุงชัยนะคะลุงชัยน่ารักมากลุงชัยอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ เดี๋ยวลุง มีอีกลุงชัยหนึ่ง ลุงไหนคะ อ๋อนู่นนู่นนู่นยกมือเขาไม่ค่อยออกตัวนะคะย่ายกมือทำไม ถามถึงลุงชัยไม่ได้เรียกย่าสักหน่อย เสียงปรบมือให้ลุงชัยหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วก็มีอีกลุงชัยหนึ่ง ค่ะไปด้วยกันทุกที่เลยดูแลทุกที่เลยนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะจ๊ะ พายเรือ ทาง แรม ถึงแรม ลา ทำไม เรา ดา รา ไม่พลา ทำไม ดาวแพรวา แล้ว ไม่เศร้า ทำไมเรา ขาดเขา นั่งเหงาใจ ขอบคุณค่ะ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาวดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไปคะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณค่ะ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไปคะนึง คิดถึงพี่ ขอบคุณจ้า